สวัสดีครับ วันนี้พ่อหมอขอพาทุกท่านมาดูดวงชะตาของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมีน หรือผู้ที่เกิดโดยประมาณระหว่างวันที่ สิบสาม มีนาคมถึง สิบสี่ เมษายน เป็นคำทำนายดวงชะตาในช่วงวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบห้า มกราคม ต้องบอกเลยครับว่า ปลายเดือนมกราคมต่อเนื่องไปจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์นี้ ชาวลัคนาราศีมีนกำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในราศีที่ดวงดีที่สุด ดวงเฮงที่สุด และมีโอกาสรวยเปรี้ยงปร้างว่ากว่าราศีอื่นๆ สาเหตุสำคัญก็เป็นเพราะอิทธิพลของดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนการเงิน ที่กำลังโคจรพุ่งแรงเป็นมหาอุดอยู่ในภพลาภะ ซึ่งเป็นภพแห่งโชคลาภ ความสำเร็จ และเงินก้อนใหญ่ ดาวดวงนี้จะผลักดันให้ชาวมีนมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อน หรือได้โชคใหญ่แบบที่จับต้องได้จริง และไม่ใช่แค่ดาวอังคารเพียงดวงเดียวครับ เพราะในช่วงนี้ยังมีดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์ และดาวพุธ เคลื่อนตัวมารวมอยู่ในภพลาภะเช่นเดียวกัน เปรียบเสมือนมีสปอตไลท์ส่องมาที่ตัวคุณ ใครเห็นก็เอ็นดู ใครพบก็อยากช่วยเหลือ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ไหน ก็มีเกณฑ์แคล้วคลาดปลอดภัย เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอยู่ตลอดเวลา ขณะเดียวกันดาวพฤหัสบดี ดาวประจำตัวของชาวมีน ก็ยังโคจรอยู่ในภพพันธุ ส่งผลให้ช่วงนี้คุณจะรู้สึกผูกพันกับบ้าน ครอบครัว บางคนได้ทำหน้าที่เป็นเสาหลักของบ้าน ดูแลจัดการเรื่องสำคัญต่างๆ และที่สำคัญคือคุณทำด้วยความเต็มใจ อยู่บ้านแล้วสบายใจ มีความสุขอย่างบอกไม่ถูก ดวงการงาน ด้วยอิทธิพลของดาวหลายดวงที่เกื้อหนุนกันอย่างชัดเจนพ่อหมอมองว่านี่คือช่วงเวลาที่เหมาะมากในการเคลียร์ปัญหา งานค้าง งานเก่า สิ่งที่เคยติดขัดจะเริ่มขยับ เดินหน้าได้อีกครั้ง มีคนเข้ามาช่วย support อย่างเห็นได้ชัด คุณจะได้รับความยอมรับ ความไว้วางใจ รวมถึงชื่อเสียงจากผู้ใหญ่ ลูกค้าและคนรอบตัว สิ่งที่คุณเคยทุ่มเทมาก่อนหน้านี้กำลังจะสะท้อนกลับมาเป็นผลงานและผลตอบแทนที่เหมาะสม เนื่องจากดาวการงานโคจรอยู่ในภพพันธุ หลายคนอาจต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการลงทุน การบริหารทรัพย์สิน บ้าน ที่ดิน รถยนต์ หรือภารกิจภายในครอบครัว ซึ่งคุณจะสามารถจัดการได้อย่างดีเยี่ยม เรื่องที่คั่งค้างจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ราบรื่น ใครที่รอข่าวเรื่องการเลื่อนตำแหน่ง ปรับเงินเดือน หรือเปลี่ยนบทบาทหน้าที่ ช่วงนี้มีเกณฑ์ได้ยินข่าวดี ส่วนสายค้าขาย โดยเฉพาะออนไลน์ ไลฟ์สด ดาวศุกร์ที่อยู่ในภพลาภะจะช่วยหนุนเต็มที่ ยิ่งขยันตอบ ยิ่งขยันคุย ยอดยิ่งพุ่ง เรียกว่ามีโชคช่วยจริงๆ ดวงการเงิน ในเรื่องการเงินพ่อหมอขอยกให้ชาวมีนเป็นดวงเด่นอันดับหนึ่ง ตั้งแต่ช่วงนี้ไปจนถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ ดาวการเงินพุ่งเป็นมหาอุดในตำแหน่งโชคลาภ บ่งบอกถึงเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่จากความขยันและการต่อสู้ ใครเป็นพ่อค้าแม่ค้า เซลล์ นักธุรกิจ มีโอกาสปิดการขายแบบถล่มทลาย โดยเฉพาะธุรกิจเกี่ยวกับความสวยงาม อาหาร เครื่องดื่ม แฟชั่น ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวคู่มิตร จะช่วยส่งเสริมดาวอังคารอย่างเต็มกำลัง บางคนที่รอเงินค้าง งวดงาน หรือค่าจ้าง ช่วงนี้มีเกณฑ์ได้เงินก้อนโตโอนเข้ามา รวมถึงโอกาสเกี่ยวกับการซื้อขายที่ดิน ทรัพย์สิน บ้าน รถ หรืออสังหาริมทรัพย์ และยังมีลุ้นโชคจากการเสี่ยงดวงอีกด้วย เลขนำโชคช่วงนี้ให้เน้นเลขเกี่ยวกับตัวเอง เลขบ้าน เลขรถ รวมถึงเลขจากความฝัน เพราะดาวพระเกตของคุณให้คุณทางนี้ดีมาก อย่างไรก็ตามเมื่อเงินเข้ามามาก อย่าลืมจัดสรรให้เป็นระบบ จะช่วยเสริมความมั่นคงในระยะยาว ดวงความรัก สำหรับคนโสด ดาวพุธ ดาวคู่ครอง โคจรร่วมกับดาวศุกร์ในภพลาภะ มีเกณฑ์ได้พบคนถูกใจจากการแนะนำของเพื่อน งานเลี้ยง งานสังคม หรือวงการเดียวกัน เป็นคนคุยเก่ง สนุกสนาน และมีส่วนช่วยส่งเสริมเรื่องการเงินให้คุณ เรียกได้ว่าเป็นความรักที่พาโชคมาให้ คนมีคู่ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการสร้างเนื้อสร้างตัว วางแผนซื้อบ้าน ซื้อรถ หรือขยับขยายชีวิตร่วมกัน เพียงแต่ต้องระวังเรื่องอารมณ์ เพราะช่วงนี้คุณเสน่ห์แรง อาจทำให้แฟนเกิดความหึงหวง หรือระแวงได้บ้าง ดวงสุขภาพ แม้หลายด้านจะพุ่งแรง แต่สุขภาพต้องดูแลเป็นพิเศษ เพราะมีดาวเสาร์และราหูโคจรอยู่ในภพวินาศ อาจทำให้นอนหลับยาก หลับไม่สนิท ภูมิคุ้มกันตก ป่วยง่าย รวมถึงอาการปลายประสาท ตะคริว หรือเวียนศีรษะ พักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำมากๆ แล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี โดยภาพรวมแล้ว นี่คือช่วงเวลาที่ดาวดีรวมพลังผลักดันให้ชาวลัคนาราศีมีน ร่ำรวย สำเร็จ และก้าวหน้าอย่างชัดเจน ขอเพียงคุณกล้าออกไปคว้าโอกาส เชื่อในเซนส์ของตัวเอง สิ้นเดือนมกราคมนี้ คุณจะได้ยิ้มรับทรัพย์อย่างแน่นอน
ชาวราศีมีนเป็นคนบุญเก่าแรง มีจิตใจเมตตา อ่อนไหว และมักได้ดีจากการให้โดยไม่หวังผล การทำบุญที่เหมาะจะยิ่งเปิดทางโชค เงิน และผู้ใหญ่เมตตา หนึ่ง ทำบุญเกี่ยวกับน้ำ การไหลเวียนชีวิต เหมาะมากกับดวงมีน แนะนำ บริจาคน้ำดื่มให้วัด โรงพยาบาล โรงเรียน ทำบุญค่าน้ำ ค่าไฟวัด หรือสถานสงเคราะห์ ปล่อยปลา ปลาที่เลี้ยงต่อได้ เช่น ปลาดุก ปลาหมอ ผลเสริมดวง เปิดทางโชคลาภ เงินหมุนคล่อง ชีวิตไม่ติดขัด เรื่องยากจะค่อยๆ คลี่คลาย สอง ทำบุญเสริมดาวการเงิน ช่วงนี้ดวงมีนเด่นเรื่องเงินก้อนใหญ่ แนะนำ ทำบุญสร้างถนน สะพาน ห้องน้ำวัด บริจาคเงินให้โรงพยาบาล โดยเฉพาะผู้ป่วยยากไร้ ใส่บาตรด้วยอาหาร น้ำหวาน นม เครื่องดื่ม อธิษฐาน ขอให้บุญนี้เปิดทางทรัพย์ เปิดทางโชค เงินทองไหลมาไม่ขาดมือ ได้เงินก้อน ได้โอกาสใหญ่โดยง่าย สาม. ไหว้พระเสริมดวงดาวประจำตัว ดาวประจำราศีมีน คือดาวพฤหัสบดี แนะนำไหว้พระปางสมาธิ หรือพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ถวายหนังสือธรรมะ หนังสือสวดมนต์ จุดธูปห้าดอก เทียนหนึ่งคู่ เสริมพลัง ผู้ใหญ่เมตตา ได้รับการยอมรับ ความสำเร็จมั่นคง สี่. ทำบุญกับสัตว์ ผู้ด้อยโอกาส บุญสายนี้ถูกโฉลกชาวมีนมาก แนะนำบริจาคอาหารสัตว์จรจัด ช่วยเหลือเด็กกำพร้า คนชรา คนพิการ ทำบุญโรงทาน แจกอาหาร ผลลัพธ์ เสริมเสน่ห์ เมตตามหานิยม แคล้วคลาด ปลอดภัยจากเคราะห์กรรม ห้า. ทำบุญแก้กรรมเก่า เสริมการคุ้มครอง เพราะมีนเป็นราศีที่รับพลังคนอื่นง่าย แนะนำ สวดมนต์ก่อนนอน บทแผ่เมตตา ชินบัญชร ทำบุญโลงศพ ผ้าห่อศพ เติมน้ำมันตะเกียง หรือถวายเทียน ผลดี หลับสบายขึ้น เคราะห์หนักผ่อนเป็นเบา มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เคล็ดลับเสริมดวงพิเศษ วันทำบุญที่เหมาะ วันพฤหัสบดี และวันจันทร์ สีเสริมบุญ ขาว ครีม ฟ้า น้ำเงิน เลขบุญ สอง ห้า หก สรุปสั้นๆ ชาวราศีมีน ทำบุญด้วยใจเมตตา เท่ากับโชคมาเร็ว เงินมาไว ยิ่งให้ ยิ่งได้ ยิ่งช่วยคน ยิ่งรวยทางดวง
ก่อนจากกันพ่อหมอขอส่งพลังงานดีๆ ให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกคน ขอให้บุญกุศลที่เคยทำย้อนกลับมาหนุนนำชีวิตให้ราบรื่น มีเงินใช้ไม่ขาดมือ และมีโชคใหญ่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Horapaasadaw แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ